งานอันนี้ก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้แต่เวลาพูดจะพูดคำว่าโชคไม่โอเคโชคไม่
ไม่โอเค
happy โชคไม่เอาโชคไม่อยากทำโชคไม่อยากเล่นโชคอยากทำอย่างนู้นโชคอยากทำอย่างนี้แต่ผมอะถามโชคว่าโชคเอ็งรู้ป่ะ
อืม
แล้วนัดเคลียร์ใจกันไหมคะแบบเคลียร์ใจแบบเออมานั่งปัญหา
จะแก้ จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันพี่ได้คุยกับแค่ทาง
เออ
แบบ
แฟน
ถามว่า
คุยหมดแล้วครับ
คุยหมดแล้วแต่คือจะบอกว่า คือคุยแล้วนะ แต่หลังๆรู้สึกว่า ยิ่งดื้อขึ้นเยอะ
อ๋อ
กลายเป็นแบบ
หมายถึงโชคหรือว่า
ทั้งสองคน
คืออยู่ด้วยกันเพราะก่อนอันนี้ก่อนที่น้องจะออกจากโรงพยาบาลคือจริงๆอ่ะไอ้ที่ผมโพสเนี่ยผมจะโพสตั้งแต่
ทั้งโชค
พฤหัสที่แล้วป่ะ
ใช่สัปดาห์แล้วเพราะว่ามันมีเรื่อง
เพราะเราไปเราไปเราไปรูทเหนือด้วยกันมาไปเล่นคอนเสิร์ตรูทเหนือคือหลังๆอ่ะเอางี้ดีกว่าจากที่คนเคยคุยทุกวันเจอหน้าพี่บอลนู่นนั่น หลังๆไม่ใช่ ความน่ารักไม่มีเหลือ เราก็รู้สึกว่า เรากำลัง เจออะไร เรากำลังไม่น่าไม่น่า ไม่น่า
ไม่น่าแบกประคองไว้เพราะว่าปัญหามันคือจะบอกว่าปัญหาระหว่างทางครับเขาสร้างปัญหากับหลายๆอย่าง เราไปเคลียร์ให้ เพราะเรามองว่าเขามีปัญหาผู้ใหญ่ในวงการหรืออะไรก็ตามเราเข้าไปเคลียร์ให้ไปขอโทษเขาให้ยกมือไหว้ขอโทษพี่เด็กมันยังเด็กอยู่นะแต่สุดท้ายยิ่งกลายเป็นว่าพอเรายิ่งช่วยยิ่งเคลียร์มันกลายเป็นผมพูดพี่บอลว่าพี่เราเหมือนพ่อแม่รังแกฉันเลย น้องมัน
คือทุกอย่างเอางี้ดีกว่าแม้กระทั่งตอนที่เรื่องอ่ะคุณมีเจอเรื่องอะไรดราม่าเรื่องสระแก้ว หนู ค่อยๆนั่นนะสบายๆอย่าเครียดนู่นนี่นั่นออกมาขอโทษเขานู่นนี่นั่นอะไรที่เรารู้รู้สึกว่าแม้กระทั่งข้อหาไปเล่นสระแก้ว ไปสิเดี๋ยวพี่ไปด้วยก็ไม่ไปนู่นนี่นั่น เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรากำลังเจออะไรอยู่เรากำลังแบกอะไรอยู่
มัน
แล้วก็ ที่ที่เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นบนเวที บนเวทีนี่แหละ ไม่ได้ชกผมบอกเลย แล้วคนที่เอาผมไปงานก็อยู่ด้วย คือจะบอกว่าบนเวทีเนี่ย ที่เกิดเรื่องวันนั้นน่ะ ผมน่ะ แบกเรื่องราวเนี่ยบนเวทีมาหลายงานมากในการที่ บางทีคุณปล่อยให้ผมขึ้น กับเวลาเพียงน้อยนิดกับเจ้าภาพที่เขาจ้างผมไป ผมก็เลยบอกว่า คุณทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่เป็นธรรม